อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจและยังคงต้องติดตามอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมก็คือประเด็นคดีคุณแตงโม ล่าสุดครับอีกประเด็นที่น่าสนใจผมไปเจอโพสต์ของทางด้านพี่จตุรงค์สุขเอียดนะครับนักข่าวอาวุโสนักข่าวชื่อดังนะครับเขาออกมาเปิดเผยนะครับโพสต์ข้อความระบุว่ามีโอกาสคุยกับเพื่อนซึ่งเป็นผู้พิพากษาโทรมาคุยกันก็เลยถามแนวทางในคดีคุณแตงโมซะหน่อยถือว่าเป็นความรู้ คุยยาวเกือบตีสองครับพี่จตุรงค์บอกนะครับ โดยได้ความประมาณว่ากรณีที่มีการส่งสำนวนนะครับ เออไปตามขั้นตอนเดิมในคดีคดีของคุณแตงโมเนี่ยที่ส่งอัยการไปอยู่ตอนนี้เนี่ย เขาแจ้งข้อหาหนักสุดก็คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับแม้ว่าอัยการจะเพิ่มแจ้งไปแล้วทั้งห้าคนบนเรือก็ตาม แต่ก็ยังอยู่ในข้อหาประมาท ทั้งที่ยังมีพิรุธหลายประเด็นที่ผู้เสียหายติดใจว่ามันจะเป็นคดีฆาตกรรมหรือไม่ หากมีการส่งฟ้องไปศาลไต่สวนไปแล้วแม้ศาลจะพิจารณาเห็นพิรุธนะครับว่าอาจจะมีมูลฐานเรื่องฆ่า ไม่ว่าเจตนาหรือไม่ก็ตามที่เป็นเหตุให้ตาย ก็ไม่สามารถพิจารณาโทษฐานฆ่าได้เพราะมีการตั้งข้อหาแค่ประมาท ศาลอาจต้องยกฟ้องไปเพราะว่าไม่ใช่เหตุประมาทก็ได้ แต่ติ่งไว้นะครับแต่ ถ้าคุณแม่คุณแตงโมไป ฟ้องตรงต่อศาลศาลมีอำนาจที่จะเรียกพยานในชั้นสอบสวนเรียกดูสำนวนในชั้นตำรวจและอัยการรวมไปถึงผลผ่าชันสูตรกับแพทย์นิติเวชมาเข้ากระบวนการไต่สวนของศาลได้ นี่ถ้าแม่ไปฟ้องต่อศาลเอง และเมื่ออยู่ในการพิจารณาของศาลแล้วใครจะมากวนสำนวนไม่ได้เลย พี่จตุรงค์ถามต่อครับว่าแล้วพยานเอกชนล่ะที่เป็นบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐเจ้าหน้าที่ราชการมีโอกาสจะเข้าไปสู่กระบวนการไต่สวนด้วยไหม ไม่ว่าจะเป็นคุณอัจฉริยะ คุณหมอพรทิพย์คุณหมอธวัชชัยและก็คุณไทย นี่ ผู้พิพากษาบอกครับว่าศาลเนี่ยมีหลักรับฟังทุกฝ่ายถ้าเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีให้เป็นธรรม ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ราชการเรียกว่าใช้หลัก common law บุคคลเหล่านี้คือพยานนะผู้พิพากษาบอกเลยว่าคือพยานศาลเนี่ยเรียกมาไต่สวนได้ครับ ซึ่งจะรับฟังเข้าสำนวนหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับปากคำและก็ความสัมพันธ์ในคดี ถ้าใครเบิกความเท็จ ก็ต้องถูกลงโทษจำคุกทันทีหกเดือนฐานหมิ่นศาล ท่านยังบอกครับว่ามีตัวอย่างหลายคดีที่ผู้เสียหายเนี่ยฟ้องตรงแล้วมันเกิดข้อเท็จจริงใหม่ขึ้นจนลงโทษผู้ทำผิดได้ แล้วท่านคิดว่าศาลจะรับเป็นคดีไหมอืมถามต่อ คือเท่าที่ติดตามมาคิดว่ามีพิรุธหลายอย่างต้องพิสูจน์ให้ได้ความดังนั้นก็เชื่อว่าศาลจะไต่สวนมูลฟ้องดูหลักฐานเบื้องต้นก่อนว่ารับหรือไม่ แต่คดีนี้เนี่ยน่าจะรับเพื่อให้มีการเรียกพยานเข้ากระบวนการได้ทั้งหมด ทุกฝ่ายทั้งเอกชนและราชการ และก็เชื่อว่าจากนั้นเนี่ยทางอัยการก็จะขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมด้วย และถ้ามีหลักฐานคดีฆ่าก็จะได้พิจารณาโทษได้เลย เพราะมีข้อกล่าวหาให้แล้ว แต่ถ้าไม่มีหลักฐานไม่ถึงคดีฆ่าก็ยังเอาผิดในคดีประมาทที่แจ้งไว้ได้อยู่ดี นี่พี่จตุรงค์บอกว่าเอามาลงแบ่งปันความรู้นะครับ เพราะมันเป็นหลักการอยู่แล้ว นี่ ก็คือถ้าสมมุติ คุณแม่ไปฟ้องต่อศาลเองเนี่ยนะครับศาลก็จะมีการเรียกพยานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในชั้นตำรวจนะครับสอบสวนของตำรวจไอ้สำนวนคดีของตำรวจมาดูสำนวนคดีในชั้นอัยการมาดูนะครับแล้วก็เรียกพยานบุคคลต่างๆมาไต่สวนนะครับ ว่าจะมีโอกาสเป็นตามที่บางมุมบางฝ่ายเขามองกันไหมว่า เป็นฆาตกรรมมันมีมูลฐานให้เชื่อได้ไหมนี่ ก็เป็นอีกความรู้หนึ่งทางด้านข้อกฎหมายในแนวทางคดีคุณแตงโมต่อจากนี้นะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ